สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มิกิพารีวิวจะมารีวิววิตามินเด็กกันนะคะ ตัวนี้ขายดีทั่วโลกมีจุดเด่นก็คือเสริมภูมิคุ้มกันต้านทานไวรัส และหวัดด้วยค่ะ
Sambucol For Kids elderberry สกัดสูตรไซรัป พัฒนาสูตรโดยนักไวรัสวิทยา ผลิตภัณฑ์ switzerland ที่ผลิตในอเมริกา elderberry เป็น superfood ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก สารสำคัญใน elderberry คือ แอนโทไซยานิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟลาโวนอยด์ ซึ่งช่วยยับยั้งการเกาะติดของเชื้อไวรัสกับเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างดีเยี่ยม
เรามารีวิวกันเลยค่ะ วิตามินตัวนี้ทานง่ายมาก หนูทานเป็นประจำเลยค่ะ
สามารถทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะลูก
สองขวบค่ะหมามา
และเด็กโตทานได้ไหม
ทานได้ค่ะ ตอนหน้าฝนมีโรคระบาดเยอะ มิกิทานเกือบทุกวันเลยค่ะ มีครั้งหนึ่ง ตอนหนูสามขวบหนูเป็นมือเท้าปากค่ะ ตอนนั้นนะคะ หนูกิน sambucol ไป หนูไม่เป็นไรเลยค่ะ หนูกินข้าวได้ปกติ กินนมได้ปกติหมดเลยค่ะ ตอนนี้หนูห้าขวบแล้ว ปริมาณที่ต้อง ทาน คือ สิบมิลลิลิตร ค่ะ ทานง่ายมากรสชาติดี หรือไม่ก็ ผสมเครื่องดื่มอื่นแล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะกิน อันนี้อันเดียว ก็เทไปแล้วก็กินได้เลยค่ะ บางยี่ห้อมีผสมพอพลิสมาด้วยนะคะ เวลาเพื่อนๆซื้อเพื่อนๆต้องดูก่อนนะคะว่าไหนไม่ผสมหรือผสมค่ะ ส่วนหนูนะคะ เทพอพลิส เพราะว่าถ้าทาแล้วนะคะผื่นแดงขึ้นเต็มตัวเลยค่ะ มันตัวเนี้ยมันดีมากๆเลยค่ะเนี่ยมันดีมากๆนะคะ ต้องซื้อเก็บไว้กินมาอยู่ที่บ้านอยู่ที่คอนโด อยู่ที่หมู่บ้านเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ สำหรับ วิตามินตัวนี้มิเกียให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ซื้อได้ที่ iHerb Lazada Shopee นะคะ ตัวนี้มันดีมากๆเลยค่ะ ทางหนูไม่ได้ขายนะคะทานแล้วดีจริงๆหนูเลยมาแชร์บอกเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้มิกี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้มิกิพารีวิวด้วยนะคะ